เอ็งอยากเติมวัลแลนพอยไหมถ้าเอ็งอยากนี่เลยแนะนำเพจพ่อหมดคิวเวอร์เพจเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายลาออดโค้ดเอจาวาไปเปย์สาวคนไหนก็ได้รับโค้ดง่ายภายใน5นาทียูเซอร์ไอเดีก็ข้าไปต้องใช้เปย์คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่คิวเวอร์เพจต่อตัวเจ็ดต้องพลองมอ

They my trap 30 seconds left what? One enemy remaining what? 30 seconds left Enemy like oh, oh, down A. Ow. Yo, you yo, nice. Nice, nice. nice shot. Let's go, Chamber. <laughs> City ready. you ready. Already. Spike drop. Oh, drop. Oh, drop. Oh, drop.

ไม่น่าเลยวะรอ่ไใจเย็นเพื่อนดีฟอสวันดีฟอสคุณ โอ้้เฮียกดยิงไปแล้วน่ะเฮียเจะทำอะไรวะหูสาวไว้ใจเฮีย Last player standing la here, here, Spike down A Planted. Right? Yeah, one enemy remaining. No one else could do this. Yeah. Uh. ไม่เอาไม่เล่นตัวอะไรมาดิวะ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 เฮ้ยมาโดนแซดเอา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 อีกเอาอีกเอาอีกเอาอีกเฮ้ยไปดีไหมบีอยู่เบื้องหลัง

กนัด้วะเก่ไปเนี่ยโว้ไม่เออด bro d e f e ่เห็นกูแหละตอนแรกกูจะเล่นฮอกูต้องเปลี่ยนมาเล่นบีกันเลย ไม่เป็นไรคนเดียวผมก็เอาอยู่จริงๆแล้วอ่ะเฮ้ยบีเหรอใช่บีแล้วตายแล้วหนึ่งแก้ให้แต่แก้ให้โหดมากตายแล้วสองแต่แก้ดังสวยอ่ะตายแล้วสามคือผมมาช่วยเพื่อนแล้วเป็นผมตายไอ้ชมาแล้วคนเดียวไหว้แกนสวยไหมกดันละดันละไม่บานแผลบด้วยกูเดินใส่ มันอีโคไงอะไรเก่งอันนี้เรจแล้ปุ๊บสตวอะโอ้โหี่เยเก้าโอ้อ้กอดอกไม่พักเลยวะอันนี้คีย์แอคนะ Okay, one robot. enemy remaining. One more. To you, you to die. Nice one, chamber. Thank you. Thank you. Not you, not you. They're still Ready. Last right, uh, one. One minute. What ความกดดันนี้มันอะไรกันความกดดันนี้มันอะไรกันไอ้ติ้ล่าสุดไว้มิดมิดบีทุกบีไอ้ติ้นโอเคโอเคไอ้กก้วแล้วไงไปสิมาแล้วสไ Spike down C 10 seconds left อะไรอ่าเงีดิเสร

In. Two him two to him. Couple of hounds. Last player <laughs> One <gasps> enemy remaining. Order, orb, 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 ถ้ากูไปบีคนเดียวกูจะแตกไหมวะไม่หรอกไม่แตกหรอเปล่าหรอกไม่ได้เล่นมีเหี้ย